วันนี้ก็เข้าป่าเก็บเห็ดอีกตามเคยพี่น้อง เห็ดดำมันปู เพียบเลยจ้ะทุกคนเอ้ย ดอกสวยๆ เต็มเลยจ้ะ เต็มบริเวณนี้เลยจ้า จะพาเที่ยวชมก่อนนะ ก่อนเราจะเก็บนะคะ ดูธรรมชาติในป่า ดูเขาขึ้นสิ เต็มเลยทุกคน อันนั้นก็ใช่นะ เดี๋ยวนะ อันนั้นก็ใช่ เต็มเลย ทุกซอกทุกมุมจ้ะ โอ้ย คนดูก็ลายตาแล้วนะ <coughs> จะเป็นดงเห็ด โอ้ย เต็มเลยพี่น้อง นี่ เต็มเลย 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 โอ้ย นี่ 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 เต็มเลยค่ะทุกคนเลย ดูนะ เต็มนู่นเลย เต็มเลยค่ะ ปาด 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 นี่ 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 พี่น้องดู พี่น้อง นี่ โอ้ นั่น เต็มนั่น อู้ ไม่ต้องไปไกลแล้วนี่ ปาด โอ้ ป่าเห็ด เห็ดแต่มันปูทุกคน เจี๊ยบ เจี๊ยบ เอาแม่ใหญ่เนี่ยไปไหน <laughs> โอ้ย เห็ดตรงนี้เต็มแต่นางน่ะหนีไปไหน เห็ดตรงนี้เต็มเลย เก็บแต่แค่ตรงนี้ก็ โอ้ นี่ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ อันนี้กำลังเล็กอยู่ อันนี้เอาไม่ได้ ปล่อยให้เขาโต เต็มเลย โอ้ย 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 นี่ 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 สะออนเห็ดกับข่อยบ่พี่น้องเอ้ย เต็มเลย ดูดูดูดอกงาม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  เต็มนี่เลยจ้า เต็มบริเวณนี้เลย ไม่ต้องไปตรงไหนแล้วเอาดงนี้ก็พอแล้ว คนดูก็ลายตาแล้วทุกคน <laughs> เข้าป่าหาเงินหาเงินพิเศษ มาเก็บเห็ดแล้วจ้าทุกคน เห็ด อันนี้คือบานยังไม่ดีแต่ว่าเขาจะดอกเขาจะใหญ่ ดอกเขาจะอ้วน วันนี้มาหารายได้พิเศษ ดูทุกคน ลืมเอาถุงมือมา ถุงมืออยู่ในรถ เจอเห็ดเยอะ เก็บสนุกมากเลย นี่เลย ตัดเป็นกำๆ ดอกเล็กๆเราก็ทิ้งไว้ให้ กวางมูสมันกิน ถ้าเราไม่ได้มาเก็บเนาะแต่มันก็จะมี กวางมูส เข้ามาหากินเห็ด ถ้าเจอเยอะก็คือแบบโอ้โหเก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยทุกคนดูอุ๊ย <laughs> ดูนะดูนะ อันนี้ก็เห็ดอันนี้ก็เห็ด ขาเขาอ้วนดี ดอกขนาดนี้อร่อยกำลังอร่อยเลยเอาไปผัดโอ้โห เราชอบกินดอกขนาดเนี้ย กำลังอร่อย จริงๆก็ไม่อยากเอามันหรอก ยังเล็ก แต่ว่าเขาต้นเขาอวบ ก็เลยเอานะคะ ส่วนที่อันเล็กก็เหลือก็ทิ้งไว้ให้เขาใหญ่ นะ ดูนี่โอ้ยนี่อีกทุกคนเอ้ยนี่ เยอะแยะเลย เห็นไหม อันนี้ก็ตัดเป็นก้อนขึ้นมาเลยเนี่ย ตัดแบบนี้ขึ้นมาเลยทุกคน สวยไหม สวยไหม เดี๋ยวเราจะไปต่อ มาเก็บเห็ดด้วยกันพี่น้อง มาเด้อคนเมืองไทย <laughs> เห็ดนี้เก็บสนุก ดอกสวยๆ เป็นกำเลยจ้า เก็บแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วทุกคน ถ้าเจอเยอะแบบนี้นะ เก็บเป็นกำเป็นกำ แป๊บเดียวก็เต็มตะกร้า <coughs> จะวางตะกร้าไว้นี่ วันนี้อากาศเย็นเย็นทุกคน ดูดิ ถ้าเจอเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย เก็บแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว ชีวิตคนต่างแดนเนาะทุกคนเนาะ <laughs> หาอยู่หากินจ้า เราก็ได้เท่านี้ เกือบเต็มตะกร้าแล้วทุกคน เกือบเต็มแล้วแล้วเราจะไปต่อ ยังมีอีกหลายกลุ่มที่ให้เก็บ
เห็ดเยอะมากอะป่าเนี้ย ป่าเนี้ยเห็ดเยอะนะ เห็ดดอกยังเล็กอยู่ก็มีเยอะเลยอะ เลือกเอา อันไหนดอกเล็กเราก็ทิ้งไว้ เต็มแล้วเหรอ เออ อุ้ย
เอาจะให้เพื่อนทำยังไงล่ะเนี่ยเพื่อน เพื่อนก็บอกเพื่อนมา โอ๊ยกูละเงิน
โอ๊ย
โอ๊ยคนเก่ง
เออ มันดอกเล็กแต่ว่า เออเขาอวบอะ ก็เอา เออ เราก็เก็บ เต็มเลย ดอกเล็กๆไม่ได้เก็บหรอก ปล่อยให้เขาโต
ทุกคนเดี๋ยวพาไป ตรงนี้ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มากันสองสาว เก็บก่อน
เห็นความสำคัญของกูเลยนะ เขาก็ช่วยกูทั้งนั้นเลย แต่ว่ามันยากอยู่ไอ้ซัมเฮนเลนอะ
ไอ้ที่พยาบาลน่ะเหรอ
ใช่
ยังไม่จบอีก
พี่เล็กอ่ะ หนูจบแล้ว ถ้าหนูจบหนูจะได้มาเข้าป่าอย่างนี้เหรอ อุ๊บบิ๊กรออยู่
เก่งตัว
ได้ใบมาแล้ว
จะได้100 โลไหมหนุ่มวันนี้
โอ้ได้เออได้พี่เต่าได้
ไม่ได้เลย
นี่นี่นี่ป่านี่ตรงนี้ข้างหลังนี่หนูยังไม่ได้เข้าเลย
ถ้างั้นวันนี้เราก็เก็บแถวนี้เลย
เออเราก็เก็บหนูก็คิดว่าเก็บนี่แหละเพราะว่าหนูคิดว่ายังไม่
100 โลวะสั่นว้าย
พี่เต่าข้างในเป็นดอกใหญ่
ฮะ
ข้างในเป็นดอกใหญ่
เหรอ มันชื้นมั้ง
หนูคิดว่านะหนูคิดเอา
สองนกเอาเจาะเข้าไป มีเพื่อนในป่า เราเก็บเห็ด ส่วนเขาก็เจาะทำรังนะ ดู หัวสั่นหัวคลอนเลย ซูมก็จะมัวนะทุกคน เงยซะเมื่อยคอเลยดู นกเจาะ ไม้ นกหัวขวานเหรอ อุ้ยเมื่อยนะทุกคน เมื่อยคอ เสียงดังอยู่บนยอดไม้ <laughs> ดู